ฮะ
เออ
ฝึกฉันร้องเพลงเนี่ยนะ
ใช่
ถึงไม่เคยฝึกเลยเนี่ย เชื่อว่าสาธิตทำได้
ใช่
เพราะที่ผ่านมาพ่อสอนใช้ร่างสาธิตร้องเพลงตลอดมาแต่เสียงที่ออกมาที่ทุกคนได้ยินมันคือเสียงของเองสาธิตใช่ไหม
นี่
พ่อเคน
พ่อเคนพูดถูกมากเลยพ่อจะสิงร่างเองโดยวิธีการไหนก็ตามแต่แต่เสียงเองที่เปล่งออกมา มันคือระฆัง มันคือนกโพระดกโฮปอกโฮปอกพร้อมทั้งลักยิ้มเองที่มันมีเสน่ห์นี่แล้วหน้าเองหวานแม่ ข้าจะสอนให้เอง
สาธิต พ่อฉันพูดอะไรกันแน่เนี่ยอยู่ๆนายก็ยิ้มขึ้นมาเนี่ย
คือพ่อใหญ่เขาบอกว่า เขาจะเป็นคนฝึกฉันร้องเพลงเอง
เฮ้ยแบบนี้ก็ดีสิ เองจะได้รับการถ่ายทอดวิชาจากต้นฉบับโดยพ่อสอน เฮ้ย สุดยอดไปเลยต่อไปพวกเราก็มีความหวังแล้วโอ้ยตายไปเป็นผีแล้วยังมีความหวังให้กับพวกเราอีก
สาธิต ฉันว่าก็ดีนะแล้วฉันก็เชื่อด้วยว่านายทำได้ มาลองดูกันสักตั้งนะ
สาธุขอให้เป็นผีให้เราพึ่งตลอดไปเถอะ
Tonight Start ดิ
มา
ทิศท่อนหัวร้องไม่ได้กันร้องท่อนฮุกสิ
มันจะยากตรงไหนมึงละล้าลาลังอะไร เฮ้ยถ้าจ้าเธอ
โอ้โหพ่อใหญ่ ทำยังไงมันง่าย ใครมันจะไปร้องได้
เฮ้ยถ้าจ้าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม
ไม่ได้ฉันจะฟังสาธิตร้องเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยไอ้เลิมไอ้ดาว เอ็งน่าจะร้องเพลงด้วยกันได้นะ ร้องคู่กันไปเลย
เห็นด้วยพ่อครูเพราะมากเลยน้อง
สุดยอดอะ สุดยอด
มึงจะมาสุดยอดอะไรหน้าที่มึงก็ต้องฝึกไป
แกจะร้องได้เหรอแกไม่เคยร้องเพลงเร็วมาก่อนเลยนะ
ร้องได้ดิวะฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
เอ้ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม
มันน่าจะดีนะ
เอ๊ะ จะติดตามปนบ่อมันแหลกมาแล้วนะนา
เออกูจะตามป่นให้มึงกินกินไหมล่ะ
มึงไม่ต้องดีใจฝึกต่อ
เป็นผู้จัดการวงก็ดีอยู่แล้ว
มึงจะป่นอะไร
เฮ้ยเธอจ๋าเธอ
โอมาเถิดนะกระไรแม่มา โอมาเถิดนะกระไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว